ประกอบไปด้วยองค์หลังใหญ่
มาค่ะ เราตามไปดู
ที่
ทับหลังพระอุมามเหศวร
ถัดไปก็ข้าม มือนะคะ
ที่เขาว่าสวยและสมบูรณ์ที่สุดที่ศรีเทพ
หลัง ด้านขวาค่ะซึ่งยอดตรงนี้เป็นเรียบร้อยแล้ว
จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ติดกับน้องที่ตั้งอยู่กลางคู่กันก็เลยใช้เป็นชื่อเรียกของตัวโบราณสถานแห่งนี้ว่าปรางสองพี่น้อง
ตามกันมาเลยค่ะ
ท่านใดจะถ่ายรูปเดี่ยวถ่ายรูปหมู่ตรงนี้สวยนะคะ แดดก็กำลังดีค่ะแดดที่บอกว่าทับหลังอุมามเหศวรที่สวยที่สุดสมบูรณ์ที่สุดคืออยู่เหนือกรอบประตูของปรางองค์น้องทางฝั่งด้านขวามือทางด้านโน้นนะคะ ตรงนี้เป็นเทวาลัยในศาสนาฮินดูนะคะที่สร้างถวายให้กับเทพเจ้าในลัทธิไสยวนิกายก็คือที่นี่นับถือพระศิวะค่ะตรงปางองค์น้องเมื่อก่อนก็คือจะใช้ประดิษฐานศิวลึงแล้วก็ฐานโยนีเสร็จแล้วพอพราหมณ์จะประกอบพิธีกรรมก็จะเคลื่อนย้ายเข้ามาที่ปรางองค์พี่จากนั้นจะทำการส่งน้ำจากด้านในปรางองค์ใหญ่นี้น้ำก็จะค่อยๆไหลไปลงที่ตัวรางสมสูตรที่อยู่ด้านหลังของตัวปราสาทนะคะส่วนจุดเด่นที่บอกว่าทับหลังอุมามเหศวรก็คืออยู่ฝั่งปราสาทด้านหลังขวามือนะคะในนี้จะเป็นการสลักลวดลายพระศิวะอุ้มนางอุมานั่งอยู่บนตักของท่านและองค์พระศิวะเองก็คือขี่บนหลังของโคนนทิด้านล่างของโคนนทิจะมีส่วนของหน้าการหรือเกียรติมุขซึ่งก็คือบริวารของพระศิวะซึ่งเปรียบเสมือนกับหน้าการก็คือกลืนกินทุกสิ่งอย่างเข้าไปจนหมดสิ้นเช่นเดียวกันกับหน้าการตรงนี้กินแม้กระทั่งลำตัวของตัวเองเข้าไปจนหมดริมฝีปากล่างตรงนี้ก็กินเข้าไปจนหมดค่ะส่วนที่ปรากฏตรงนี้หน้าการก็จะเหลือแค่เพียงฟันกับริมฝีปากด้านบนเปรียบเสมือนกับเป็นกุศโลบายว่าในตัวของเราค่ะจะมีทั้งสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่ดีอยู่ในตัวทุกคนเพราะฉะนั้นไม่ว่าใครก็แล้วแต่ก่อนที่จะเดินลอดประตูของปรางองค์น้องตรงนี้เข้าไปหน้าการที่อยู่เหนือศีรษะตรงประตูทางเข้าก็จะได้กลืนกินสิ่งที่ไม่ดีในตัวเราให้หมดสิ้นไปจะได้มีแต่สิ่งดีๆที่จะติดตัวกลับไปจากที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านใดที่อยากจะลอดเพื่อความเป็นสิริมงคลก็ลอดได้ที่ปรางองค์น้องทางฝั่งด้านขวามือได้เลยนะคะ เขาบอกว่าใครชั่วร้ายมากๆเข้าไปก็จะไม่ได้กลับออกมาอีกเลยนะคะ ระวังกันด้วยนะคะ ตอนแรกก็จะไปแล้ว พอบอกว่าไม่เปลี่ยนใจดีกว่านะคะค่อยๆเดินนะคะ